ไหนพาไปดิ
ไปเลยนะครับเอาตอนนี้คือ เราจะมาแก้แค้นนะครับ ตามหาราชสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวอยู่ทางไหนวะทางนี้
โอ้จำได้จริงปะเนี่ยพากูหลงนะ
ไม่มั่ว
<chuckles> เออ
มันต้องมีบันไดขึ้นเนี่ยบันไดขึ้นอยู่ตรงไหน
อ่ะสรุปใครตามใครเนี่ย
สรุปผมต้อง
อ๋อวันนี้ถ้าตกปลาคือมีโอกาสได้ปลากลายพันธุ์เพิ่ม 15%นะ
อุ
อุ
จ๊ะ
้ย
้ยเราไปตกปลาดีไหมเราไปนี่พี่ภูมิครับมาทางนี้ครับ
อยากตกว่ะ
มันอยู่ข้างในนี้มันอยู่ข้างในนี้คุยกับเพื่อนเลยครับ
เออ 250
ว่าไงแจ็คเมาโดนะ
นี่ไง อ้าวทำไมมันไม่ให้ซ่อมอ่ะ
กดเย็ด
โอ้เย็ดหลายครั้งแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เลยเนี่ย
เย็ดหลายครั้งเลย
พี่ภูมิต้องถือพี่ภูมิต้องถือไว้ด้วยนี่
ใช่ ถือไว้ด้วยเหรอ
ถือไว้ด้วยแล้ว
ไม่เห็นขึ้นอะไรอ่ะ
ไม่โอ้ยบ่ขึ้นได้ไง
อ๋อนี่ไงได้ละได้ละได้ละ
ได้ไหม นั่นแหละเดี๋ยวผมอีกอันนึงนะ
ได้ละ
ผมมี2 อัน
เบ็ด 50,000ว่ะ เออ
เบ็ด 50,000 นะโอ้น่าสนใจมากเลย
เฮ้ยโดดน้ำเล่นดีกว่าว่ะว้า ไปครับไปยังไงดี
นะ
พิกัดที
พิกัด
ให้เอิร์ธอืดอาดบอกพี่กัดอะ
เอาพิกั
เดี๋ยวตกปลาไปตามทาง
พิกัดเลย
ดของผมคือแกน x อยู่ที่898 นะ แกน y อยู่ที่
898
97 ก็คือต้องมุดน้ำอีกแล้ว
เราต้องไปยังไงอ่ะเราต้องไปแกน X ก่อนเหรอ
ใต้นี้เราต้องไปแกน x นะบัดดี้ดูโอ้บัดดี้ตกปลาเล่นเฉยเลย
เออ
เราต้องไปแกน
อ่ะ
เราต้องหา
x ก่อน
เดี๋ยว
X ก่อนใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วครับ
เออ
800
898
898
เยเชอร์
โอ้โฮ
898นี้ แล้วเราค่อย
โอเค
ขี่เรือหาแกน y
เออต้นหนนี่เหมือนต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับน่าจะมีใบเหมือนกันนะอะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
ไปเวตลกซะแล้วนี่
เออ ชอบเราเป็นคนตลกเนี่ยอย่างเช่น
เป็นคนตลก
ภาษาอังกฤษนี่ก็ได้นะ
ภาษาอังกฤษครับ
อย่าง Yellow
ยัง
เออ
ฮะ
yellow นี่ yellow นี่สีเหลือง
เรเดียวสีเหลือง
อย่างมะม่วง
เฮ้ย
มะม่วงนี่ mango
อย่างมีด
มีดนี่คือ knife
เออไปเวถูกต้องเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยอย่างคุณบัดดี้นี่ก็จบมาเรียนจบนี่ก็สูงใช่ไหมครับปริญญาตรีที่ไหนนี่
ปริญญาตรีนี่ที่ชิคาโก
โอ้ปริญญาโท
ปริญญาโทที่เมืองเช็ก
ปริญญาเอก
วัดธาตุทอง
เฮ้
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ตลก
เบาเลย
โคต
<laughs>
เบาเลย
รเบาอ่ะเมื่อกี้นะตลกคาเฟ่
อ้าวเหรอ
โอ้เอ
เบาหวิว้เลยเหรอ
ย เรามาล่าสมบัติกันดีกว่านะ 1,100 นะ
รบนี่เนี่ย
1,100 น่าจะอยู่ใกล้ๆหัวหินนี้
ได้เลย
เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
แต่โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
ท่านผู้ชมครับ
โอ้เนี่ย อุ๊ย
อุ้ยน่าจะตรงนี้แหละพี่บูมลงเลย
เห็นไหมเห็นไหม
จริงเหรอ
ยังไม่เห็น
เห็นไหมกูไม่เห็นเพราะว่ากูไม่มีแผนที่กับเพื่อนนะ
ไม่เห็น
โอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคนเจอแล้วลงมา
มันไปแล้ววะ ฮะ
เจอแล้วเออ
ข้างล่างเจอแล้วนี่
เจอเลยเหรอ
เจอแล้ว
ลงไปไม่ได้นี่ลงไปไม่ได้
เจอแล้ว
ไม่เห็นกับเพื่อน
ไหน
ไม่เห็นเหรอนี่อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยว open ก่อน
เลยเนี่ยไม่เห็นด้วยเลย โอ้อยู่ตรงนี้เอาทำตั้งหัวจุ่มทำตั้งหัวจุ่มระวังมันบั๊กนะระวังเซิร์ฟระวังเซิร์ฟบั๊กนะ
โอเคโอเค
ไหนอ่ะ
มึงอย่ามากวนกูดิกูกดไม่ได้นี่
โอเค
ไหนอ่ะ
โอ้ได้แล้ว
ไหนวะไม่เห็นเลย
ได้แล้วบอกว่า please
ไม่เห็นอ่ะ อ๋อมันเห็นเฉพาะของเจ้าของปะ
มัน โอ้น่าจะใช่อย่างนั้นครับ
ถูกต้องเห็นเฉพาะเจ้าของ
เดี๋ยวผมขึ้นมาก่อน
แล้วกูจะสลอนลงมาทำไมนี่
โอ้ยแล้ว
แล้วเปิดกล่องดูก่อนนะว่าได้อะไรนี่
กูก็จะตก รีบรีบเลยเดี๋ยวกูตกปลารอ
โอเคกูก็ตกปลารอเหมือนกัน
เอา
หายเลย
คือ
ได้อะไรเปล่า
เอา สมบัติกูอยู่ไหน
<laughs>
<laughs>
ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด
ไม่ ไม่มีเหรอ
เอา
มึงกดสุ่มไปหรือยังไม่ใช่เขาให้สุ่มตั้งแต่อยู่ในข้างล่างเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวลงไปใหม่นั่นลงไปใหม่ก็ไม่มีแล้ว
<laughs>
มันคืออะไรวะเนี่ย
อะไรเดี๋ยวแชร์จอมาให้ดูเลยแชร์จอดูด้วย
เออ
มันน่าจะเป็นที่สมบัติใช่ไหม
น่าจะไม่เกี่ยว ใช่น่าจะเป็นที่สมบัติกวน
เนี่ยแล้ว
ไหน
ตีน
เงินอะไรก็ไม่เพิ่มเลยนี่
ไหนลองดูหน่อยดิ เงินก็ไม่เพิ่มเหรอ
เงินมีเท่านี้อยู่แล้ว
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่ไง อันนี้คือม้าน้ำ
6 กิโลเอามานะเหรออันนั้นคือ treasure map
อันนี้คือแมปอันเก่าแมปอีกอันนึงนี่นี่
เออ เออ map อีกอันนึง
เออเอาอีกอันหนึงไปลองไปอีกอันหนึง
เนี่ยแล้ว
แล้วไอ อันที่เจ็ดคืออะไรนี่อันที่เจ็ด
อันที่7คือปลาที่ตกได้ระหว่างทาง
เย็ดแหมมอาจจะเป็นเบ็ดหรือเปล่าแล้วกดเลขสองดูดิมีเบ็ดใหม่ไหมอ่ะ
เลข 2 ไม่มี
เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนดูไม่ใช่อันนั้นมันเหยื่อ
<laughs> โชคชะตามาเล่นอะไรกับผม ผมไก่
ไปเดี๋ยวพาไปหาอีกอันหนึงปะอย่าเพิ่งร้องไห้ไข่นุ้ย
ผม
เออ
มา
มันมึงได้รางวัลเป็นเหยื่อหรือเปล่า
<laughs> นี่เร็ว
<laughs> ขุมทรัพย์มันคือเหยื่อปลา
เออ นั่นน่ะดิ
โอ้ my god
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อุ้ยอันนี้มันรถ
สู้ๆเลยคนกับเรือ
โอ้สู้ๆนะครับขอขอบคุณกัปตันนะครับที่มาช่วยพวกเราดิ
ครับ
โอ้โถเอ้ยมาช่วยอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ดูทางเลยดูเลขอย่างเดียวเนี่ย เท่าไหร่นะแกนเอ็กเท่าไหร่นะ
คือปะ แกน X อยู่ที่ 2,477
2477
ใกล้แล้วใกล้แล้ว กับกัน
แล้วทำไมกูถึงไม่มีดวงได้แผนที่กับคนอื่นเลยอะ
เพราะว่ามึงตกไม่ได้กล่องสักทีไงเล่า
โอ้ยแม่งที่เดิมเลยเนี่ย
2,700นี่ท่านพี่บูม น่าจะเป็นกล่องเดียวกันที่ได้รถตารี่
เออแล้วนะเอาคนนี่เขาแจกคืนไง
ก็ให้ผมได้เปิดเถอะนะรถตารี่นี้
มันอยู่ตรงไหนต้องไปฝั่งซ้ายถ้าทางเดิมเลยอะตรงไป
แกนแชท
ซ้ายเลี้ยวซ้ายอีก
2,700นี้แกนแชท 2,700เราไปแกนหาแกนแชทก่อนก็ได้นี่พี่บูม
2,700
นี่เทียบท่าเลย
จอดเลยครับ
มัน3,200เลยนะ
เอา
เออมันฝั่งซ้ายเนี่ย
เดี๋ยวรอผมที่นี่นะทุกคน
ซ้ายน้ำแข็งนะ มันต้องมุดไปใต้น้ำแข็งไง
เอา
โอเค
รอผมที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงมา
ไปเลย
เดี๋ยวผมดูแผนที่ดีๆก่อนนะ
ได้เลย
ได้เลย
2,000 2,400กับ2,700โอเค Let's go
ไปครับลุย
เดี๋ยว ลงไปเป็นเพื่อนนะเผื่อมันมีอสูรกาย
โอ้ ขอบคุณมากเลยนี่ โอ้แล้วมืดชิบ
เจอยังเจอหรือยัง
เดี๋ยวเฝ้าเรือรอ
หาย
ยังไม่เจอเลยเหรอ
2,400 NX 2,400นี่ ทางไหนวะ
เป็นอีก 2,400
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้
ทางไหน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 
นี่ทางNW นี่ มันจะลดลงเรื่อยๆ
โอ้ โอ้ใช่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 
ใช่ไหมพี่บ่าว
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยนี่
ยังไม่เห็นเลยดิมันยังไม่โหลดอ่ะ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
กันว่าจะอยู่ที่87นี่
NY 87อัน
เห็นเจอแล้ว
อู้เจอแล้วเลย
เห็นยัง
เจอแล้วนี่เจอแล้วเรา
อุ้ย
เจอแล้วรอด้วยรอด้วย
เจอแล้วเรา
โว้
รอด้วย
เจอแล้วเราตามมานี่ตามมา
ว เปิดเลยนะเปิดเลย
พี่บูเห็นหรือเปล่าพี่บูเห็นหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้คือมืดจัดเลยเจอแล้วเรานี่อยู่ตรง
เดี๋ยวนะ ไหนอะ
อ๋อนี่เอากด
นี้
E open เหรอ
โอ้ย open เลยนะ open เลยนะ
open เลย
open เลย open เลย
open เลย open เลย open เลย
เอา open your book นะ ปึ๊บนี่ไงทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
open เฮ้ย นี่ไงมันได้
เฮ้ย
Pepper Stone มันได้ของแล้วเนี่ย you have unlock มันคือ
อะไรอะคืออะไรวะ
unlock meter stone popper
มันคืออะไรนี่
เออ
มันคือ unlock pepper stone popper อ่ะ
ไป ดูดิไปดู
แล้วเอามาทำอะไรได้
unlock pepper stone popper อ่ะ
อาจจะปะตักเตอร์อะไรเนี่ยไม่รู้จักเลยเดี๋ยวกู
มึงกดเราก็มา
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
unlock pepper stone popper มัน เดี๋ยวก่อน
สรุปมันคืออะไรอะ
นั่นสีมันคืออะไรมันต้อง pepper stone popper
แล้วมันคืออะไรนี่ไอ้เปเปอร์เปอร์เตอร์เตอร์เนี่ย
กดดูกระเป๋าดิในกระเป๋าดิ
มึงลอง มึง เออเปิดกระเป๋าดูหน่อยเนี่ย
เปิดกระเป๋าดูนี่เจอแต่ความว่างเปล่า
<laughs> Pepper Stone Popper นะ <laughs> เอ้ยกดเลขสองดูดิเลขสอง
เลขสอง เลขสองนี่
เหยื่อเหรอ
เฮ้ย อัตปเตอร์อัตปเตอร์อะไรนี่
เออ
ไม่มี
<laughs> เลขสามเลขสามหน่อยเลขสาม
เลขสามนี่
เลขสามเลขสามลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู เลื่อนเลื่อนดูตรงที่
อะไรวะ
ตรงที่ snow crab snow crab
อะฮะ
เออแล้วลากลงสุดแล้วมีอะไรบ้าง
ไม่มีหมดแล้วนี่มี
มีอยู่ตัวเดียว
ลองหาฝั่งซ้ายนี่มันมีแบบว่าtreasure
ตัวเดียว
หรือเปล่าช่อง treasure
นี่เหรอเทเจอร์ไม่มี
มีไหม treasure
ไม่มี อะไรเลย
ไม่มี treasure <laughs> แล้วมันคืออะไรเนี่ยมันบอกว่า unlock อะ unlock คือปลดนะปลดล็อกนะ
หรือว่ามันปลดล็อก
เออ
อะไรสักอย่างที่ให้เราไปยื้อหรือเปล่า
อ๋อนี่เรากดตรงเมนูดิตรงเมนู
เมนูนี่ไงเมนู
ตรงเมนูใช่ใช่ใช่ต้องออกจากเลขสามก่อน
นี้
เออแล้วเนี่ยตรงมันเป็นฉายาหรือเปล่าเนี่ยดูด้านล่างนี่มีไหม Stone Popper <laughs> ไม่มี
มันคือเหี้ยอะไร
ไม่มีเลยเหรอ <laughs>
แล้วเราจะตามหามันไปทำไมอะ
<coughs> พี่บูมจะได้เข้าใจพี่บูมต้องไปตามหาแผนที่ของพี่บูม
ของพี่เหรอ
ได้แล้วไปเถอะ ไปกันเถอะ
เออเดี๋ยวถ้างั้นก็ ไข่ไก่นุ้ยลองหาข้อมูลดูนะ
ได้เลยนี่เดี๋ยวไก่นุ้ยจะไปลองหาข้อมูล
โอเคเอาเรือมาแล้ว
อะไรวะ ไปเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลไปด้วยนี้แต่ว่าเดี๋ยวผม โอ้เรือมึงก็มืดจังเลยนะ
โอ้
เดี๋ยวขอนั่งไปแล้วหาข้อมูลไปด้วยนะครับ
X 2560
Z -348
2500 2500เดี๋ยวขอหา X ก่อน
โอเค 2,500เฮ้ยอย่าบอกว่าอยู่ที่เดียวกันนะ
มันชื่ออะไรนะ
แล้ว
ในนี้เหรอ
Z อยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวนะ
Z เท่าไหร่
Z -348
ผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ลบ 348
คุณโรดี้นี่ บัดดี้มันชื่ออะไรนะอันร็อกอะไรนะ
บ๊อบเบอร์
อันร็อกบับเบอร์
กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้เดี๋ยวของพี่เดี๋ยวก็เห็น
ได้ไหม
น่าจะอันเดียวกันแหละ อุ้ยเจอแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
เจอแล้วเจอแล้วดูได้เลยจ้า
พี่บูม ได้แชร์จออยู่หรือเปล่า
แชร์อยู่แล้ว
โอ้เดี๋ยวดูขอดูก่อนแป๊บนึงนะดูด้วย
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เอาลองเปิดลอง
หนึ่ง จะเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วเดี๋ยวดูช่วย
หนึ่งสองสาม
ขอดูด้วยหน่อยนี้
นี่ไง Treasure Crate
ซันเป็นเฮ้ยได้เบ็ดได้ เบ็ดได้เบ็ด
Sunken Rod อู้ได้เบ็ดที่เขาได้เบ็ดเนี่ย
เอ
ได้เบ็ด้เลยดิได้เบ็ดเลยดิ
ย ไม่ธรรมดานี่
พี่บูมได้ เบ็ดเนี่ยมึงได้อะไร
กูไม่ได้อะไรสักอันเลย
มึงได้เบ็ด มึงได้อะไรพี่บูมพี่บางเขาได้เบ็ดมึงได้อะไร
โอ้
ได้เบ็ดเลยนะได้เบ็ดเลยนะ
กูได้งงเนี่ยตอนนี้กูได้งงกูเนี่ย
เดี๋ยวโชว์เบ็ดนะ
ไหนโชว์หน่อย Sunken Rod ดิ
นี่เดี๋ยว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 
โอ้โหเอ้ยสุดยอดไปเลยนี่ท่านผู้ชมพี่บูมทำไมได้เบสทำไมกูไม่ได้อะไรเลย นี่
อาจจะได้ดีกว่าเบ็ดก็ได้
ซันเก้นไทนี่ก็คือเหมือนใน YouTube เลยที่ผมดูเมื่อกี้นี้
ไหนโชว์เบ็ดหน่อยโชว์เบ็ด
<coughs>
โชว์เบ็ดโชว์เบ็ด
โอ้เบ็ดอย่างเท่เลยท่านผู้ชมนี่
อู้หู โคตร เท่เลยมีเรืองแสงด้วย
แม็ก 5,000 โลอะ
โอ้อย่าง
ลัก 150อะ
เจ๊เก้
เรืองแสงด้วยสำเร็จแล้วเอาเรา
เอาแล้วดาวเอาแล้ว
ลองเอาไปตก
ลองลอง
ไอฉลามวาฬนี่
โอ้ว้าวเออใช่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 
เอาแล้วดาว้
จะรู
ไม่ธรรมดานี้แล้วกลายเป็นเบ็ดที่แรมาแต่กูส
สวยที่สุด
องอันนี้ไม่ได้เยี่ยอะไรเลย
<laughs>
โอ้โหและเกตยังกว้าง
โอ
เออ้
สุดยอดเลย
เกตยังกว้างเลย
มาเลยว่ะ
โอ้ปีบ้าบูมปีบ้าบูม
แข่งใหม่ได้ไหมเนี่ยแข่งใหม่ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ปีบ้าบูม
อืม นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ธรรมดาโอ้โหเอ
เกตยังกว้าง้เลยเกตยัง
ยทำไมผมไม่ได้อะไร
จะรู
กว้าง
เลย
้โอ้
กูหาหน่วยกล่องสมบัติกูก่อน
<chuckles>
<laughs> แล้วสรุปของมึงคือได้อะไร
นั่นน่ะสิอาโถเอ้ย
หรือว่า สรุปของพี่บูมนี่ได้เบส
ใช่แล้ว
สรุปใช่สรุปของผมคือ
สรุปคือมันได้ของ
ได้อะไรครับทุกคน
มันอาจจะได้อะไรสักอย่างอะ ต้องไปหาดูเอา
เดี๋ยวผมจะไปหาเสิร์ชดูนะแล้วผมจะมาเม้นคำตอบนะครับ
เออ แต่ที่แน่ ๆ นี่คือได้แน่นอนอะ
ถ้าใครรู้คำตอบก็บอกมาด้วยนะครับ
Robber Robber อะไร
งั้นก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับกัปตันทั้งสองคนนะครับกัปตันดี้ด็อกแดกจากช่อง hamrider นะครับ
ใช่เลย
ครับ
แล้วก็กัปตันบ่าวบูมนะ
เออจากช่อง SREC นะ
โอ้ XREG ด้วยนี่
SREC เลย hamrider นี่มันเชยไปแล้ว
XREG นี่ โอเคเลยนี่แล้วก็ไป
เออ
ช่
SR Live ด้วยนะ
องบ่าวบูม บ่าวบูมนะช่องกัปตัน
ครับผม บูมบูม Channel บูม Channel
บูมอ๋อบูม Channel นะครับก็
เออ เดี๋ยวเขาจะ search ไม่เจอ
โอ้ผมเสียใจมากนะไม่รู้ว่าได้อะไรนะ แบบนั่งงงๆบนเรืออยู่คนเดียวนะทุกคนเขามีอารมณ์ตกปลาชิดเบ็ดนะแต่ผมไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย
ต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะ
เฮ้ย อาจจะไม่แย่ก็ได
โถ่เอ้ยอาจจะดีใช่ไหม
้ ใช
ใช่ใช่มันอาจจะดี
่
ก็จะ
อาจจะ rare กว่านี้ก็ได้
หมายถึงเบ็ดพี่บูมอ่ะน่าจะดีมาก
เอาละครับ
เออ
เลย
ตอกย้ำตอกย้ำ
<laughs>
<chuckles>
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
จากไปด้วยการ นั่งเหงาๆอยู่คนเดียวนะครับ
<laughs> ไม่มีอารมณ์ตกปลาเลยเหรอ
ไม่มีอารมณ์จะตกปลาเลย